บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้เราพบกันประจำวันอังคารที่5เดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 2016นะครับในหัวข้อยืนเคียงข้าง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่17ข้อที่8ถึงข้อ16นะครับ พระธรรมอพยพบทที่17ข้อที่8ถึงข้อ16ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ครั้งนั้นคนอามาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่ตำบลเรฟิดิม โมเสสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกชายฉกรรจ์ฝ่ายเราออกไปสู้รบกับพวกอามาเลก พรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดภูเขา โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสสออกสู้รบกับพวกอามาเลกส่วนโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนยอดภูเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น ท่านลดมือลงเมื่อไหร่ พวกอามาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้น แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า เขาทั้งสองก็นำก้อนหินมาวางไว้ให้โมเสสท่านนั่ง อาโรนกับเฮอ ก็ช่วยยกมือท่านขึ้นคนละข้างมือของท่านก็ชูอยู่จนตะวันตกดินฝ่ายโยชูวาปราบอามาเลกกับประชาชนของเขาพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงเขียนข้อความต่อไปนี้ลงในหนังสือ เพื่อเป็นที่ระลึกทั้งเล่าให้โยชูวาฟัง คือว่า เราจะลบล้างชื่อชนชาติอามาเลก ไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชนภายใต้ฟ้านี้เลย โมเสสจึงสร้างแท่นบูชาเรียกชื่อว่าเยโฮวานิสสีกล่าวว่ามือบนบัลลังก์ของพระเจ้าพระองค์จะทรงกระทำสงครามกับอามาเลกต่อไปทุกชั่วชาติพันธุ์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่17ข้อที่8ถึงข้อ16นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ ยืนเคียงข้าง คุณผู้ฟังครับเพื่อนนักเรียนทั้ง30คนกับผู้ปกครองต่างมองดูมิอัสยาเดินขึ้นเวทีอย่างตื่นเต้นเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีจบการศึกษาชั้นป.5 นะครับเมื่อครูใหญ่ปรับไมโครโฟนให้เท่ากับความสูงของเธอ เธอกลับหันหลังให้ไมโครโฟนและผู้ฟัง ทุกคนต่างกระซิบคำให้กำลังใจเอาน่าที่รักเธอทำได้ แต่เธอไม่ขยับ จากนั้นเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งเดินขึ้นไปยืนอยู่ข้างๆเธอโดยมีครูใหญ่ยืนอยู่อีกข้างหนึ่ง และทั้งสามคน ช่วยกันอ่านสุนทรพจน์ของเธอด้วยกัน ช่างเป็นภาพการให้กำลังใจที่งดงามทีเดียว คุณผู้ฟังครับ โมเสสต้องการการช่วยเหลือและก็การสนับสนุนระหว่างสู้รบกับคนอามาเลก นะครับโมเสสยกมือที่ถือไม้เท้าของพระเจ้าขึ้นเมื่อไหร่นะครับอิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้นและถ้าท่านลดมือลงเมื่อไหร่นะครับพวกอามาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้น คุณผู้ฟังครับเมื่ออาโรนและเฮอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มายืนข้างโมเสสคนละข้าง นะครับแล้วก็ช่วยยกมือท่านไว้เมื่อท่านล้าโดยเหตุนี้นะครับพวกเขาจึงได้ชัยชนะก่อนตะวันตกดิน คุณผู้ฟังครับ เราทุกคนต่างต้องการการสนับสนุนจากกันและกัน เราที่เป็นพี่น้องในครอบครัวของพระเจ้ามีโอกาสมากมายนะครับที่จะหนุนใจกันบนเส้นทางแห่งความเชื่อ นะครับพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเรา และประทานพระคุณของพระองค์ให้เราทำเช่นนั้นได้ คุณผู้ฟังครับขอให้เราได้ใคร่ครวญและก็พิจารณานะครับว่าวันนี้คุณช่วยใครได้บ้าง หรือคุณต้องการกำลังใจหรือไม่ ถ้าคุณต้องการคุณจะขอจากใครได้บ้าง คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์นะครับต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน รวมถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไป และข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ความหวังจุดติดได้จากประกายของการหนุนใจ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์ พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการมานาประจำวันได้ในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง
ใจที่ล้อเป็น
พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู